โรงงานแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับเขารับซื้อปลาหมอคางดำมาจากคนที่เขารับซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งครับชาวบ้านเนี่ยซื้อต่อมาอีกทีตัวแทนไปรับซื้อตัวแทนที่จะเอามาส่งที่โรงงานเนี่ยเขาต้องขึ้นทะเบียนกับกรมประมงด้วยครับชาวบ้านทั่วไปจะจับมาขายตรงให้กับโรงงานไม่ได้นะครับทำแบบนี้เพื่อที่จะป้องกันการลักลอบเพาะเลี้ยงกันเองครับแล้วก็ความสุ่มเสี่ยงจะเกิดการระบาดเป็นวงกว้างขึ้น เพราะว่าราคารับซื้อมันสูงกว่าปลาชนิดเดิมๆที่เขาใช้ทำปลาป่นกันนะครับเดิมๆเนี่ยเขาใช้ปลาดุกครับใช้ปลาสวายปลาเล็กปลาน้อยที่เขาเรียกกันว่าปลาเป็ดครับก็รับซื้อมาจากประมงพื้นบ้านหรือว่าเจ้าของบ่อเลี้ยงปลานี่แหละครับเหตุผลที่ราคามันสูงเพราะว่าเป็นความร่วมมือระหว่างทางโรงงานและกรมประมงครับเขาอยากจะกำจัดปลาหมอคางดำให้หมดไปโดยเร็วครับตอนนี้ทางโรงงานเขาบอกว่าอาจจะต้องใช้งบ
ค่ะ
ซี เอส อาร์ นะครับมาใช้ในการรับซื้อก็ทำมาแล้วครับ สามถึงสี่ เดือนได้ทางโรงงานเขายอมรับนะครับว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีสองมุมครับ
อืม
มุมหนึ่งก็คือชาวบ้านจับมาขายมันก็เป็นช่องทางที่จะกำจัดปลาหมอคางดำครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งครับเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันกังวลเหมือนกันว่าถ้าจับมาขายแล้วมันได้ราคาดีก็กลัวว่าจะเกิดการลักลอบเพาะเลี้ยงเพื่อที่จะเอามาขายครับ
เอ่อคิดว่าให้ผ่านทางกระบวนการของกรมประมงเป็นผู้แอปพูฟดีกว่า
ครับ
เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นการไปเลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจค่ะ ก็มีความกังวลนิดนึงแต่คิดว่าทางกรมประมงค่ะ สามารถควบคุมได้
เออ
เพราะว่าทุกอย่างเราให้ผ่านกระบวนการ ประมงเป็นผู้พิจารณาแล้วก็นำเข้าของโรงงาน
ครับ ครับ
คิดว่าทางประมงก็มีระบบแล้วก็มีวิธีจัดการกับเรื่องพวกนี้ค่ะ
อืม คือแทนที่จะแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการซ้ำเติมปัญหาให้มันขยายวงมากขึ้นมีการแพร่พันธุ์มากขึ้นเร็วมากขึ้นแต่ว่ากรมประมงน่าจะรู้ปัญหานี้ดีครับคุณผู้ชมครับแนวทางป้องกันเขาก็คือผู้ที่จะมาขายปลาหมอคางดำเพื่อการแปรรูปเนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมประมงซะก่อนครับและตามปกติผู้ที่จะขุดบ่อเลี้ยงปลาก็จะต้องแจ้งกับกรมประมงเหมือนกันว่าจะเลี้ยงปลาอะไรแล้วก็จะเลี้ยงจำนวนเท่าไหร่นะครับทางด้านของนักวิชาการด้านประมงครับเขาคาดการณ์นะครับว่าจะกำจัดเจ้าปลาหมอคางดำให้มันหมดไปจากธรรมชาติได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามากถึง
อืม
ห้าถึงหก ปีด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนชาวบ้านจับกินกันเองเนี่ยไม่ทันแน่ๆนะครับคงต้องอาศัยเอกชนอย่างพวกโรงงานแปรรูปนะครับและตอนนี้นะครับโรงงานแปรรูปที่เขารับซื้อก็ไม่ได้มีมากครับโรงงานที่ผมลงไปในพื้นที่อาจจะเป็นโรงงานเดียวด้วยซ้ำไปนะครับเขาต้องใช้งบมาซื้อแล้วก็ซื้อปลาหมอคางดำที่อาจจะราคาแพงกว่าปลาปกติที่เขาใช้กันนะครับปลาชนิดอื่นๆก็ถือว่าเป็นการช่วยกำจัดเอเลี่ยนสปีชีส์นะครับถือว่าเป็นสัตว์ที่มาทำลายระบบนิเวศแต่ว่าอีกด้านหนึ่งครับทางโรงงานเขาก็ยอมรับว่าพอต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการรับซื้อในการช่วยแก้ไขปัญหาเนี่ยก็อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยแก้ปัญหาให้เขาเหมือนกันครับ เราอาจจะต้องใช้งบของเรา เห็นว่าอาจจะเป็นงบเป็นงบทาง
ใช่
ซี เอส อาร์ ด้วยซ้ำไป เพื่อที่จะไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ใช่
ช่วยเหลือทางกรมประมงหน่วยงานรัฐบาล เพื่อที่จะกำจัดปลาหมอคางดำให้มันหมดไปเร็วๆ แต่ว่าทีนี้เราอยากจะให้ทางหน่วยงานราชการเนี่ยให้ความช่วยเหลืออะไรเราบ้างไหมฮะ
ก็ช่วยเราสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกหรือว่า เป็นอีกแรงหนึ่งที่เราจะได้มีงบประมาณมาช่วยรับซื้อปลาหมอปลาหมอคางดำที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้ค่ะตามที่ทางกรมประมงเร่งกันช่วยแก้ปัญหา
ฟังดูแล้วก็น่าจะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของการให้คนจับมากินหรือว่านำมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์เท่านั้นมีอีกหนึ่งวิธีที่ตอนนี้เขากำลังเดินหน้าแล้วก็พยายามใช้ในการควบคุมประชากรปลาหมอคางดำนะคะก็คือใช้นักล่ากระพงขาวเข้าไปจัดการเหตุผลที่ใช้นักล่ากระพงขาวเข้าไปจัดการกับปลาหมอคางดำก็เนื่องจากว่ากระพงขาวเป็นปลากลุ่มกินเนื้อค่ะมีพฤติกรรมเป็นนักล่าสามารถเพาะเลี้ยงเพิ่มประชากรได้ปัจจุบันมีฟาร์มเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวในไทยเป็นจำนวนมาก แต่ถามว่าจะสำเร็จได้ทุกพื้นที่หรือไม่ไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์น้ำภาควิชาสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้ข้อมูลนะคะว่าธรรมชาติสภาพปลากระพงขาวเนี่ยเขาช่วยกำจัดปลาหมอคางดำได้ค่ะเพราะว่าปลากระพงขาวสามารถที่จะไปกินแล้วก็เป็นนักล่าแต่ปัญหาคุณผู้ชมปลากระพงขาวเขาไม่ได้ทนกับสภาพน้ำทุกแหล่งธรรมชาติได้ดีเหมือนปลาหมอคางดำคือปลาหมอคางดำเนี่ยมันทนได้ทุกน้ำน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำไม่สะอาดน้ำสกปรกเขาก็อยู่ได้แต่กระพงขาวมันทนไม่ได้อะสิคะดังนั้นวิธีการปลากินปลาก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากค่ะ
ไม่สู้ค่ะ สู้ไม่ได้ ไม่น่าจะไหว ยังไงก็อาจจะไม่ยั่งยืนเนาะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะสุดท้ายเราก็ไม่ได้การันตีว่าว่าว่ามันจะกินได้ทั้งหมด หรือคือยังไงเดี๋ยวมันก็คือมันแพร่พันธุ์เร็วมากอะค่ะ อืม พูดถึงการทนต่อสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วปลากระพงขาวทนได้น้อยกว่าปลาหมอคางดำมาก
อืม
ค่ะ ทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิน้ำอะไรเงี้ย มีค่าคุณภาพน้ำต่างๆ ออกซิเจนอะไรเงี้ย ปลากระพงขาวทนได้น้อยกว่าปลาหมอคางดำนะคะ คือถ้าออกซิเจนในน้ำต่ำเนี่ย ปลาพงขาวอาจจะตายก่อน ก็เป็นได้
กระพงขาวเอาไปล่าปลาหมอคางดำนะครับก็อาจจะเป็นวิธีการที่ทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เห็นผลสักเท่าไหร่นักอาจารย์มินตราอธิบายวิธีไปเมื่อสักครู่นี้แล้วแล้วก็มีคำถามแล้วครับว่าวิธีไหนล่ะที่นักวิชาการจะแนะนำนะครับอาจารย์มินตราแนะนำแบบนี้นะครับบอกว่าให้คนนี่แหละจับมากิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้คนไปกินปลา
ค่ะ
ดีกว่าที่จะให้ปลาเนี่ยกินปลาด้วยกันนะครับอาจารย์บอกว่าอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยก็คือห้าปีหกปีคนถึงจะกินปลาหมอคางดำให้หมดไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับเพื่อที่จะลดจำนวนประชากรของปลาหมอคางดำแต่ต้องย้ำครับคุณผู้ชม ปลาหมอคางดำคือเอเลี่ยนสปีชีส์นะ
อืม
มันกินได้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่อร่อย และที่สำคัญคือมันทำลายระบบนิเวศครับ ไปกินปลาเล็กปลาน้อย ไปกินปลาที่เราเนี่ยเอามาบริโภคกัน ไปกินหอยอ่ะมันอยู่น้ำกร่อยได้ มันก็ไปกินหอยไปกินกุ้งปูปลานะครับ
ค่ะ
เป็นการทำลายระบบนิเวศ ช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า จับมันมากินนะครับ แต่อย่าไปเพาะเลี้ยง เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการแพร่พันธุ์แล้วก็แพร่กระจายไป สิบสาม จังหวัดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการแพร่ไปเรื่อยๆมากกว่านี้เนี่ย จะกำจัดกันลำบากนะ
ใช่ แล้วก็จะทำลายระบบนิเวศนะคะ เกษตรกรอย่างเช่นที่เมื่อวานนี้กทมเขาลงไปเนี่ยเขาบอกเลยว่านอกจากที่มันจะกินปลากุ้งหอยหมึกต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันกินโฉนดที่ดินด้วยนะคุณ เพราะว่าคนที่เลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเขาทำมาหากินไม่ได้
อา
ก็ขาดทุนทีนี้ก็เอาที่ไปจำนอง
อา อ๋อ
พอจำนองก็มีปัญหาตามมากลายเป็นปัญหาหนี้สินนี่แหละค่ะคือปัญหาที่เราน่าจะต้องช่วยกันในระดับชาติต่อไป
ครับ